ข่าวใหญ่ข่าวดี 15-21 เมษายนนี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาดีมีโอกาสร่ำรวย คุณจะมีคนมาช่วยเหลือดวงชะตาจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองโกยเงินโกยทองมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา 15-21 เมษายนนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีหากทำธุรกิจการค้าการขายลูกค้าลูกหาจะเข้ามาไม่ขาดสาย ดวงชะตาดีดวงชะตารวยดวงชะตาดึงดูดทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสเหลือเกินทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวย ช่วงนี้ต้องบอกเลยเงินจะไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสาย มือจะได้รับเงินมากมายมหาศาลมีโอกาสจะได้เงินนะได้ทองแบบ ผลิบานมีโอกาสว่าจะได้เป็นมหาเศรษฐีแบบมีเงินมหาศาลณช่วงเวลานี้เลย ดวงชะตาดีมากช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยดวงดีดวงแบบมีคนรักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูเมตตานะมีมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงนะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องบอกเลยเหนื่อยแล้วรวยอ่ะ นะมีงานเข้ามีเงินเข้ามีโอกาสดีๆเข้ามาค้าขายเหน็ดเหนื่อยแต่เต็มไปด้วยเงินตรา นะมีคนมาให้ความสนใจเยอะมีโอกาสว่าจะได้นั่งนับเงินแบบชิวๆนะมีลูกค้าลูกหาเข้ามามากมายมหาศาลมีคนช่วยเหลือนะติดขัดตรงไหนสัปดาห์นี้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือช่วงนี้ดวงดีมีเสน่ห์มากมายเหลือเกินทำให้ใครเห็นก็รักนะเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูลูกค้าลูกหาจะเข้าหาเยอะมีคนเมตตามีคนให้โอกาสดีๆทำให้คุณมีโอกาสดีๆทางการเงิน มีโอกาสจะมีคนคอย support ช่วยเหลือมีโอกาสว่าจะมีคนคอยให้คำแนะนำให้โอกาสดีๆให้โอกาสสำคัญนะทำธุรกิจนะถ้าเกิดว่าคิดจะทำพิเศษหรือรายได้หารายได้พิเศษในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าทำเลยมีโอกาสรวย ใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ